ผักเสี้ยว ผักละเจ้าใส่ลงไปทั้งมัดเลยนะเจ้า ใส่ผักละลงไปกินไปปุ้นเลยนะเจ้า สามบ้านแปดบ้านเลยนะเจ้า <laughs> แกงผักเสี้ยวผักละใส่เห็ดกับข้าวบ้านๆแต่ล้ำขนาดเลยนะเจ้า สวัสดีเจ้า ปะกันเหมือนเดิมนะเจ้า วันนี้ป้านอมพาเข้าครัวนะเจ้า แกงผักละผักเสี้ยวใส่เห็ด แกงแบบเมืองเมืองบ้านเฮาเลยนะเจ้า ก็มียอดผักเสี้ยวงามๆเลยนะเจ้า อันนี้ภาษากลางเปิ้นเรียกว่าผักชงโคก็เจ้าป้าก็บ่แน่ใจนะเจ้า ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยตัวนะเจ้า แต่บ้านป้านอมฮ้องว่าผักเสี้ยวนะเจ้า อันนี้ผักละนะเจ้า ยอดชะอมงามๆเลยนะเจ้า มัดด้วยตอกสองมัดเลยนะเจ้า ป้าก็จะบ่เด็ดนะเจ้า แกงทั้งมัดเลยนะเจ้า ใส่เห็ดสองอย่างนะเจ้า เห็ดหูหนูแล้วก็เห็ดฟาง ผักเสี้ยวนี่เดี๋ยวป้าจะเด็ดเอาเฉพาะยอดอ่อนๆนะเจ้า พริกแกงก็ตามนี้เลยนะเจ้า แกงผักเสี้ยวผักละใส่เห็ด บางบ้านก็ใส่พริกสดนะเจ้า แล้วแต่ความชอบของแต่ละบ้านนะเจ้า วันนี้ป้าใส่พริกแห้งนะเจ้า น้ำแกงผักจะสีน่ากินนะเจ้า พริกแห้งกระเทียมหอมแดง ข่าแล้วก็เกลือ แล้วก็ปลาร้าสับละเอียด วันนี้ใส่ทั้งเนื้อแล้วก็น้ำปลาร้านะเจ้า ผงปรุงรส ชูรส เดี๋ยวป้าเอาเห็ดเอาผักไปล้างก่อนนะเจ้า เดี๋ยวค่อยมาตำพริกแกงเนาะ ตำพริกแกงก่อนนะเจ้า ใส่พริกแห้งลงไป ความเผ็ดตามชอบเลยนะเจ้า ข่า ใส่สามแว่นก็พอแล้วเนาะ กระเทียม แล้วก็เกลือ ตำสามสี่อย่างนี้ไปก่อนนะเจ้า หอมแดงค่อยใส่ทีหลังเนาะ หอมแดงแก้วใส่ไปเลยเนาะ ปลาร้าตามกับพริกแกงนี่เลยนะเจ้า ปอแล้วเนาะ พักไว้ตรงนี้ก่อน จุดไฟตั้งหม้อใส่น้ำสะอาดลงไป พอน้ำร้อนก็ใส่พริกแกงลงไปเลยเจ้า ตักน้ำมาล้างครก น้ำล้างครกเจ้าใส่ลงไปเลยเนาะ ปรุงรสไปเลยนะเจ้า ผงปรุงรส ผงนัว ปรุงรสตามชอบเลยนะเจ้า เดี๋ยวค่อยมาชิมนะเจ้า เอาเห็ดใส่ลงไปเลยเนาะ เห็ดฟาง เห็ดฟางดอกใหญ่นี่ป้าก็จะผ่าเกิ่งนะเจ้า ดอกน้อยๆก็ใส่ทั้งดอกเลยเนาะ ชิมก่อนนะเจ้า ชิมก่อนใส่ผักเนาะ อืม ลำแล้วเจ้า รสชาติพอดีแล้วเนาะ ใส่ผักลงไปเลยเจ้า ผักเสี้ยว ผักละเจ้า ใส่ลงไปทั้งมัดเลยนะเจ้า ใส่ผักละลงไปกินไปปุ้นเลยนะเจ้า สามบ้านแปดบ้านเลยนะเจ้า <laughs> อืม น่ากินขนาด สุกแล้วเนาะ ไป ปิดไฟเจ้า ปิดไฟ ปิดเต้า ไปตักเสิร์ฟกันเลยเจ้า ก็ได้ประมาณนี้เลยเจ้า แกงผักหละผักเสี้ยวใส่เห็ด แกงแบบเมืองๆบ้านเฮานะเจ้า มื้อนี้บ่ได้ใส่จิ๊นใส่ปลาอะหยังนะเจ้า หมายถึงปลาย่างปลาแห้งนะเจ้า ใส่น้ำปลาร้านัวๆก็ลำแล้วนะเจ้า <laughs> ขอบคุณนะเจ้าที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจป้านอมตัวนะเจ้า วันนี้ป้าขอไปกินข้าวก่อน ไว้ปะกันใหม่ในครั้งหน้านะเจ้า สวัสดีเจ้า